ครับสวัสดีครับวันนี้บริษัท TAB Innovation นะครับจะพามาดูแปลงแตงโมนะครับทีนี้ก่อนเราจะไปดูแปลงแตงโมเดี๋ยวมาดูแปลงกล้าก่อนเพราะว่าเราได้ข้อมูลจากเกษตรกรว่าประสบปัญหาเรื่องของกล้าโอเคเดี๋ยวคุยกับเกษตรกรนะครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมนายสมส่วนนินกันครับตอนนี้ทำแตงโมอยู่ที่ตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับก็คือปัญหาตอนนี้คือใบมันไม่ออกมันยอดมันไม่เดิน
ครับ อืม อืม
ใบมันไม่โกบยังไม่รู้สาเหตุมันมาจากไหนทีแรก
อ่า
ว่ามันมายังไงก็ถึงได้เรียกวิทยากรมาดูว่ามันเป็นยังไง
โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูอาการกันอาการก็คือยอดจะหงิกออกมาแล้วก็กางไม่เต็มที่นะครับลักษณะอาการที่เราเห็นเนี่ยถ้าเราไปดูเพลี้ยไฟด้วยตาเปล่าๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มองไม่เห็น
มองไม่เห็นถ้าเราจะดูเพลี้ยไฟจริงๆมันต้องพลิกลงไปใต้ใบตัวมันเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ที่เราพลิกดูเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีกล้องเนี่ยในตัวมันนะครับ เห็นตัวไหมฮะ
อ่า
เรามองตามนิ้วถึงจะเห็น
ใช่ใช่ครับ
ครับ ตัวเล็กนิดเดียวตอนนี้เนื่องจากร้อนแล้วแล้งมันเป็นสภาวะที่เหมาะกับการระบาดของเพลี้ยไฟและถามว่าเวลาเราเพาะกล้าแตงเนี่ยเราจะเริ่มฉีดเพลี้ยไฟตั้งแต่เมื่อไหร่ก็คือพอเริ่มแตกใบ2ใบ
ครับ
ใบจริงเริ่มออกปุ๊บ
เริ่มออก
ต้องฉีดละ
ใช่ครับใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะใช้ตัวชีวภัณฑ์ซึ่งชื่อว่าตัวเมตาไลต์เป็นเมตาไลเซียมเนาะ
ครับ ครับครับ
ก็จะเอามาผสมกับตัวสารเคมีที่เราใช้แล้วฉีดเพื่อทำลายแมลงได้หลายระยะแล้วก็เพลี้ยไฟไม่ดื้อยาปัญหาของเพลี้ยไฟเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นี้
ตัวที่เรา ครับ
เพราะว่าที่มันตามมาก็คือพาหะของไวรัส เพราะฉะนั้นมันส่งผลระยะยาวของเรา
อย่างที่ลุงเอาไปลงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยที่ว่าลุงเลือกใบบานใบสมบูรณ์ไปลงในแปลงแล้วตอนนี้ปลูกแล้วปลูกได้3
ครับ ครับ ครับ
วันวันนี้นะ
ครับครับ
ลุงอยากจะถามว่ามันจะมีผลไหม
หมายถึงว่าจะมีผลกระทบอะไรไหม
ใช่เพราะว่ามันอยู่ในแปลงกล้าเดียวกัน
ผลกระทบผล ก็เรียกว่าผลกระทบจากเพลี้ยไฟเนี่ยมันกระทบไปแล้วเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปเดี๋ยวต่อจากนี้เราก็ไปคุมต่อก็คือเราใช้คำว่าป้องกันเนาะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเราไม่เห็นตัว
ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวอยู่แล้วเราก็ใช้วิธีการป้องกันนั้นเราก็จะฉีดไปเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราสังเกตยอดใหม่ถ้าแตกยอดตามปกติไม่มีอาการใบด่างใบลายยอดแข็งก็สบายใจได้ทีนี้เราก็ดูแลต่อไปได้เลยนะส่วนถ้ากรณีที่เราจะต้องสังเกตเพิ่มเติมก็คือเรื่องของอาการว่ามันมีอาการของไวรัสแสดงไหมถ้าไวรัสไม่มีอาการอะไรแสดงก็สบายใจหายห่วงครับดูแลต่อสบายเลย